I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย EP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100%ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาร์ทก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่อิกกี้กันนะครับ ก็สำหรับในเกมนี้ผมจะมาให้ดูการเดินเกมของอิกกี้นะครับอิกกี้เนี่ยจะเก่งได้ก็ต้องเดินเกมให้ถูกนะครับผมเรามาดูกันว่าเลเวล2เนี่ยเราควรจะเดินทำเลนไหนนะครับแต่หลักเนี่ยผมจะชอบเดินทำ offlane นะแต่ก็ต้องดูอีกทีครับว่าเลนไหนมันแหลมแต่ส่วนมาก offlane จะแหลมทุกคนเพราะว่าเขาจะชอบมา trade กันกลางเลนครับเราก็ไปแจมได้ง่ายนะครับผมแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ทันระวังตัวด้วยว่าอิกกี้เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ creep ไวมากทุกคนมาถึงเราไม่ต้องสนใจฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็ได้เราโฟกัสในการเคลียร์ creep ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราเคลียร์เสร็จเราจะได้เดินก่อนครับอิกกี้มี skill 2สามารถเดินเกมได้สบายเลยนะครับผมตรงนี้เยน่า trade กันอยู่ครับเราวิ่งมาครับกด skill 2เข้า fight เลยครับตรงนี้แล้วจ่ายด้วย skill 2เข้าไปเรายัด skill 1ตามไปเรื่อยครับตรงนี้เราก็จี้เข้าไปครับเพราะว่าเขาพยายามที่จะมาเก็บเลือดหลังป้อมครับตรงนี้แล้วเราก็เก็บ first blood ไปได้ครับเรียกว่าเดินเกมสวยจัดครับใน wave แรก พอ gank เสร็จก็เดินกลับเลนครับเราดูนะว่า offlane เนี่ยเขาเดินไปบน mage เขาเป็น UA ไม่มีความสามารถในการดักนะครับป่าเขาเนี่ยเขาต้องรีบฟาร์มอยู่แล้วเขาคงไม่มายืนดักเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดินกลับกลางแบบลัดแม่น้ำกลับมาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิด roam เขาไม่อยู่ roam เขาหายเนี่ยผมแนะนำว่าให้เคลียร์เลนล่างกับ offlane ไปได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดเดินกลับกลางเนี่ยมันเสี่ยงมากๆถ้าเกิดเราตายก็ไม่คุ้มนะครับผม Mechanic skill 2ของ Iggy กับ skill 1นะครับมันมี combo กันอยู่ ทุกคนวิ่งไปเพื่อจะไปแปะ skill 2ให้ได้ก่อน พอเราแปะ skill 2ได้แล้วเราจะโยน skill 1ได้โดยที่ไม่จำกัดนะ ตัวที่ติดสัญลักษณ์ skill 2อ่ะแต่ว่า creep ไม่นับนะครับ นับแค่ฮีโร่ทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยโยน skill 1ใส่อาต้าได้รัวมากๆ เพราะว่าผมแปะด้วย skill 2ไปก่อนแล้วนะครับผม Iggy ไม่ใช่ตัวที่กลัวตีมี่สักเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ยเราสามารถบูลลี่ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเขาไม่มี flick ก็ตายนะครับ เอลสุเดินไปยิงผมนะครับผมจ่าย skill ulti ไล่ไปเลยนะครับ ตรงนี้เจ็บแล้ว เอลสุจะไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมลูกเปิด ulti เข้ามาครับตรงนี้เราโฟกัสลูกก่อนก็ได้นะครับผมกดเกาะให้เพื่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเกาะลูกแตกลูกก็จะไม่มี CC แล้วนะครับผมไม่ดิจะไม่มีต้านสถานะนะครับผมตรงนี้แล้วทาร่าเก็บลูกมาได้ครับ ก็เสีย roam ไปตรงนี้คุ้มแล้วครับผมเพราะว่า roam เนี่ยเป็นตัวที่ตายได้นะครับพูดแล้วสลิมเราจะชูดหอกสวยมากครับตรงนี้ผมจี้ไปที่ UA ครับ จ่าย skill ครับ UA เสีย flicker ครับผม ทาร่าตามเข้าไปเก็บครับตรงนี้เหมือนจะได้หรือเปล่าอุ้ยไม่ได้อ๋อได้ครับแต่ว่าทาร่าก็ตายด้วยเช่นกัน เราเดินกลับกลางมาครับตรงนี้เรา flick ใส่อาต้าครับเราจ่ายด้วย skill เราตามด้วย ulti ลูกนี้เข้าไป มัน flick หลบอ่ะทุกคน ที่ได้ skill 1ไปครับโอ้ยรอดหมดเลยนะครับผม แต่ว่าสวยอยู่ไหม ก็น่าจะเท่าทุนนะครับผม ฝั่งนู้นเนี่ยก็ตายไม่ได้เยอะฝั่งเราก็ตายไม่ได้เช่นกันนะครับ fight เมื่อกี้นี้น่าจะตายทีมละ2คนนะครับ fight กันนานมากนะ เดินเติมร่างต่อเลยครับตรงนี้เรียบร้อยครับก็ดูเลนนะครับเลนไหนมันบวกกันอยู่เราควรจะไปแจมนะครับอิกกี้เป็นตัวที่เดินเกมไวอ่ะดูเกมประมาณนี้นะครับ offlane บวกกันก็ไปแจมเลนบนบวกกันก็ไปแจมแต่ว่าการเดินขึ้นเลนบนเนี่ยจะลำบากนิดนึงถ้าเกิด roam เขาหายเพราะว่า roam เนี่ยเขามีโอกาสที่จะมาดักเราได้นะที่เลน carry เพราะ roam เนี่ยเขาจะชอบเดินเลนกลางกับเลน carry อยู่แล้วเขาจะไม่ค่อยชอบเดินเลน off เท่าไหร่ซึ่งเราเนี่ยก็จะ gank offlane ได้ง่ายนะครับ เลน off เนี่ยจะไปก็ต่อเมื่อแบบต้องจะไปเนี่ยก็ต้องระวังป่านะครับป่าฝั่งตรงข้ามนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยป่าอยู่บนนะครับผม ก็จะยืนประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันมีคนยืนมันวิ่งเข้าพุ่มแบบเมื่อกี้เนี่ยผมก็จะเห็นนะครับจะไม่ไปยืนติดพุ่มเกินไปเผื่อมันมีคนแอบอยู่ในพุ่มอยู่แล้วก็อาจจะฆ่าเราได้นะครับ เนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเราเก็บหมดเนี่ย มันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นได้นะครับ ผมสามารถกดดันอาต้าคาป้อมได้ครับโดยการทำแบบนี้ครับผม ช่วยกันลุมครับผมแล้วเก็บอาต้ามาได้ครับตรงนี้ อาต้าไม่ได้ creep ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่มาช่วยเนี่ยเราจะได้ป้อมด้วยนะครับ ตีมี่เขาจี้เพื่อนเราเนาะแต่ว่าเพื่อนเราเป็นทาร่าครับซึ่งมันชิลมากๆเราบังคับให้ตีมี่เสียเกิดก่อนเลยนะครับตีมี่เกิดแล้วเรียบร้อยครับโยนตีดักหน้าไปครับตรงนี้โดนเข้าไป2แล้ว skill ช่วยเพื่อนครับไม่น่าจะอุ๊ยเขากด ulti เถียงว่ะทุกคนแต่ว่าได้อยู่ครับ ได้ลูกมาครับตรงนี้ต้องถอยแล้วครับเพราะว่าเลือดไม่พร้อมวิทาร่ามียืนรอ รับป้อมให้ผมด้วยนะ อันนี้เรียกว่าเป็นงานจัดนะครับ เราเดินล่างต่อครับเพราะว่าเลนบนเนี่ยมันไม่มี fight อย่างแน่นอนสลิมเนี่ยมันตีป้อมแตกไปแล้วแล้วเอลสุอยู่กลางลูกอยู่กลางครับเลนบนไม่มี fight ครับเรามาบูลลี่อาต้าเหมือนเดิมได้เลยนะครับ offlane ที่มันไม่ค่อยพิ้วเนี่ยมันจะแพ้ทางอิกกี้มากๆเลยนะครับเลนกลางเพื่อนเราก็ไหวเห็นไหม เราเลือกเดินในเลนที่แบบว่าเราไปแล้วเราทำประโยชน์ได้นะครับเลนกลางเนี่ยเพื่อนเรามันไหวอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปนะครับผม อะไรประมาณนี้เนาะการเดินเกมเอ็ด ตอนนี้เราคุม map ได้แบบแทบจะ 100% เลยนะครับผมเขาแทบจะออกไปไหนไม่ได้นะเต็มที่ก็อยู่แบบหน้าป้อม2กันนะครับเพราะว่า creep เราเนี่ยมาดันสูงทุกเลนแล้วยิ่งเราหายหมดแบบเนี้ยฝั่งตรงข้ามก็ต้องระวังครับเขาจะไม่กล้าออกมาดันสูงถ้าเกิดออกมาดันสูงเนี่ยก็มีโอกาสตายสูงนะครับ เขาออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขายืนกันเยอะๆเงี้ยเราพยายามโยน ulti ยัดไปก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยว ulti เรามันก็ cooldown กลับมาครับผมตรงนี้ยูเอะพยายามครับ ผมก็จ่ายสวนเช่นกันแล้วผมโยนไปลูกนี้บูม มันกดเกิดไปทุกคน ถ้าไม่กดเกิดนะเอลสูล้มไปแล้ว อิกกี้เนี่ยเป็น mage ที่เก่งมากๆเลยนะครับสามารถจ่าย damage teamfight ได้แบบเวอร์ๆเลยนะ damage มันมาเรื่อยๆ ulti ก็ไกลแล้วก็กว้างแล้วก็แรงด้วยนะครับแล้ว skill หนึ่งเนี่ยคือ โยนได้เรื่อยๆครับแปะแท้งไปข้างหน้าก็ได้แล้วก็โยนอัดแท้งอ่ะเดี๋ยวแท้งเขาก็วิ่งไปหาตัว damage เอง นะครับผม เดี๋ยวเราแปะตีมี่ไปได้เลยนะแล้วก็โยนไล่ไปแบบเนี้ยตีมี่เสีย flick แล้วครับ ulti ตามไปครับลูกนี้แต่ว่าตีมี่ไม่ตายทุกคน โยน skill ต่อครับ เอลสุทุกคนตรงนี้ skill ใส่ครับแล้วดีดไป จ่าย skill หนึ่งไปรัวครับตรงนี้เดินออกมาครับสวยครับ ต่อกรเรายากครับเอลสุเพราะว่า เราก็สามารถใช้ skill ไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยได้อะ mage ที่มันใช้ skill แล้วก็เดินไปด้วยได้เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยนะครับอิกกี้สามารถทำได้ทุกคนเห็นปะมันก็เลยไม่ใช่ตัวที่แบบตายง่ายทุกคน เวลามาจ่าย damage มันก็จะจ่ายง่ายเพราะว่ามัน skill ไปด้วยเดินไปด้วยดูมาเพียงเท่านี้ทุกคนก็น่าจะเห็นความเก่งของตัวอิกกี้แล้วนะครับว่าทำไมใน rank สูงอิกกี้ถึงเป็นที่นิยมแล้วก็ในเกมแข่งอิกกี้ถึงเป็นที่นิยมมากๆเรียกได้ว่าแทบจะหยิบเป็น pick แรกๆเลยก็นี่แหละครับผมทุกคนอิกกี้เป็น mage ที่เดินเกมไว skill ไกลแล้วก็ damage มาเรื่อยๆครับถ้าคุณมีอิกกี้ทีมคุณจะไม่ขาด damage เลยนะครับ เนี่ยดูดิเห็นไหมมันมีความสามารถในการแบบ ละลายเลือดแทงได้ทุกคนเนี่ยโยนโยนไปเรื่อยๆครับตรงเนี้ย carry กดแข็งแล้วก็กดโยนครับแต่เขาว่าเขาเพื่อนเราเนี่ยผลักออกมานะครับผม ก็เลยทำให้ไม่โดน ulti เรานะครับและอิกกี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่จี้เอลสูได้ดีมากๆด้วยนะครับผมนั่งซูมอยู่นี่เราโยน ulti ยัดไปได้เลยนะครับเรียกได้ว่า carry แทบทุกตัวเนาะมันก็จะไม่ค่อยชอบอิกกี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ulti เนี่ยมันไกลมันโดนทีครึ่งหลอดแล้วมันก็เล่นลำบากแล้วครับผมพอเลือดครึ่งหลอดก็ต้องกลับไปเติมเลือดแล้วนะครับ นั่นแหละ Iggy มันเป็นตัวที่แบบไล่ฝั่งตรงข้ามกลับบ้านได้ดีมากๆนะครับผมพอมันกลับบ้านเราก็จะเสียการคุม map ไปนะครับเพราะว่าต้องกลับบ้านแล้วก็ไหนจะต้องเสียเวลาในการฟาร์มอีกนะครับเงินก็จะช้าเพราะว่าเดินกลับบ้านบ่อยไม่เหมือนกับฮีโร่ฝั่งทีมเราที่แบบฟาร์มได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยเงินมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะทุกคนฝั่งนู้นเนี่ยเงินก็จะตามเราไปเรื่อยๆครับ เล่น Iggy จะเล่นให้เก่งเราก็ต้องอ่าน map ให้เป็นเดินเกมไม่ถูกนะครับผม ตัวมันเนี่ยก็จะเก่งมากๆเลยนะ เป็น mage tier S เลยนะสำหรับผมเนี่ยฮีโร่ตัวนี้ ผมให้มันเป็น SS เลยนะครับเพราะว่าผมหยิบเนี่ยโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะฮีโร่ตัวนี้เพราะว่ามันเก่งมากครับ เก่งจริงฮีโร่ตัวนี้ มันอาจจะไม่ได้แบบเล่นหวือหวา โชว์ solo queue เหมือนลิเลียนาทูเลนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ทีมมีแล้วอุ่นใจอ่ะประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้ามี Iggy ทีมก็จะไม่ขาด damage นะครับ อันเนี้ยเพื่อนเราไม่อยู่เนาะ ผมก็ไม่ค่อยอยากโยน ulti เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมกดดันเขาอันเนี้ยแวนการ์ดมันจะเข้าป้อมแล้วทุกคนผมก็เลยกดดันเขานะครับเพื่อให้เขาถอยออกไปเพื่อให้แวนการ์ดมันตีป้อมแต่ถ้าเกิดมันเป็น creep ธรรมดาเนี่ยผมจะไม่โยน ulti ไล่แบบนั้นนะครับเพราะว่าไล่ไปเนี่ยคือป้อมมันก็ไม่แตกแต่เนี้ยมันมีโอกาสที่ป้อมจะแตกทุกคนเห็นแวนการ์ดตัวที่2วิ่งไปแล้วไหม มีโอกาสได้ป้อมล่างอยู่นะครับ และผมแนะนำนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่าจะมี fight เพื่อเราจะเล่น fight เนี่ยเราสามารถเปิด ulti ก่อนได้เลยนะครับผมเพื่อจะลดเลือดศัตรูนะครับพยายามโยน ulti เนี่ยใส่ตัวสำคัญเขาอย่างเช่น mage หรือว่า carry เป็นต้นนะพวกตัว damage เขานะครับ ยูเอที่โดนเราได้นะครับผมแล้วมีโอกาสตายนะโอ้โอเคแต่ว่าเขา ulti ออกไปเนาะถ้าเกิดผมมี ulti เนี่ยยูเอก็ไม่รอดนะครับผมวิ่งตามไปเพื่อผมจะ ulti แต่ว่าผมหลุดตำแหน่งหมดทุกคนผมอาจจะตายได้ครับตรงนี้ผมวิ่งออกมาก่อนเลยเอาผมยังมีตัวแข็งอยู่ครับอุ๊ยกดแข็งไม่ทันทุกคนตรงนี้ต้องรีบกดก่อนเลยครับตรงนี้จ่าย skill หนึ่งจ่าย skill หนึ่งตีมี่ก่อน ulti เรารอ ulti ตีมี่หมดครับแล้วเราก็ค่อยโยน ulti เก็บตีมี่ครับผม หน่วง ulti ไว้นิดนึงนะครับผม รู้กว่าทุกคน ผมมาช่วยโอเค ไม่มี ulti ทุกคนถ้าเกิดมี ulti เนี่ยอาจจะได้ลุกนะ เลือดน้อยมากเลย ตัวเราก็เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์เลนได้ไวอยู่นะครับผมเช็คก่อนครับพุ่มนี้เผื่อจะมีครับ ลุกมันสามารถโซโล่เราได้เนาะ พุ่มนี้ครับก็เช็คให้รอบคอบนะครับก่อนที่จะเดินไปทำอะไร คิดว่าเขาน่าจะ warp กลับบ้านนะครับเพราะว่า creep มันดันเข้าป้อมเขาไปแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา ไม่เจอลูกผมไม่ชัวร์เดี๋ยวผมจะเดินดูแล้วกันโอเคลูกอยู่นี่ครับ โยน skill ไป เกาะลูกหมดแล้วนะดูดิโดนเราแป๊บเดียวแล้ว ulti เข้าไป เพื่อนฆ่าไปก่อนครับตรงนี้แต่ไม่เป็นไรจ่าย skill 2เข้าไปครับโอ้โหแล้วเอลสุไม่รอดครับ skill แค่ skill 2ก็แรงมากๆแล้วนะครับตอนนี้ ulti cooldown กำลังจะมาครับผม โอเคแต่เพื่อนเก็บไปได้แล้วนะ ทุกคนเห็น damage ไหม damage แรงมากเลยนะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้ burst ตุ้มตามแต่ว่ามันมาเรื่อยๆทุกคน damage จากอิกกี้อะ Report of T ครับ ตัวฟรี ผมว่า เขาเล่นยากนะอาต้าเจอผมเดินทำเกมรัวๆแบบนี้ก็เล่นยากอยู่เหมือนกันครับ เขาไม่ได้ยืน 1-1 กับเยน่าเนาะ <laughs> แล้วกดดันเขาถึงได้บอกเลยครับผม <laughs> ยืนรีเลือดนี่ก็ยังเอา skill ไปยัดเขาครับ และเกมนี้ก็ GG ครับ เรียกได้ว่าเกมนี้เราเดินเกมแบบดีมากนะ เพื่อนเราเนี่ยก็เล่นง่ายครับ ใน fight เราก็จ่าย damage ดีครับผมจ่าย damage ใส่ตัวสำคัญนะ ช่วยเพื่อน เก็บตัวสำคัญไปได้นะครับ มันก็เลยทำให้เกมเนี่ยไหลแล้วก็snowball ไปเรื่อยๆจนฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่มีพื้นที่ในการฟาร์ม ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยหาเงินไม่ได้ เขาก็จะเอา item หรือว่าเลเวลไหนที่จะมาสู้เรา มันก็ยากครับผม เพราะว่าเราปิด map หมดเลยนะครับเขาออกมาจากบ้านเขาก็โดน damage เราเพื่อจะไล่เขากลับบ้านไปเพื่อจะไปเติมเลือดนะครับผมมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดคุณต้องเจอกับ Iggy mage ที่เป็น meta อยู่ในตอนนี้นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I'll be moving on.